ถ้าเพื่อนๆต้องการตัดต่อให้ข้อความไปอยู่หลังรูปภาพคนแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมพาทำกับ CapCut ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปตัดต่อคลิปแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมจะใช้ CapCut ในการแต่งภาพ โดยให้ข้อความไปอยู่ข้างหลังตัวเรานั่นเองครับ
ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ต้องมีภาพที่ต้องการสำหรับการเอาข้อความไปใส่ด้านหลังนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ เข้าไปที่แอป CapCut จากนั้นด้านบนจะมีคำว่าเครื่องมือแก้ไขรูปภาพนะครับ กดเข้าไป1ครั้ง แล้วก็เลือกภาพที่ต้องการนะครับ สมมุติผมจะเลือกเป็นภาพผมเองก่อน เสร็จแล้วกดที่คำว่าแก้ไขครับ จากนั้นรูปภาพของเราก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนการแก้ไขรูปภาพนะครับซึ่งเครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆเลย อันดับแรกเราจะปรับสีภาพกันก่อน โดยแตะที่รูปภาพ แล้วด้านล่างนะครับจะมีคำว่าปรับแก้ ในส่วนนี้เราสามารถปรับความสว่าง ปรับเปิดรับแสง ตรงนี้ก็ปรับตามที่เพื่อนๆเห็นว่ามันโอเคนะครับ อาจจะตามที่ต้องการเนาะ อิ่มสีสักนิดนึง อยากจะให้ภาพคมชัด ผมก็ไปที่คำว่าภาพคมชัด ปรับไปเลย ภาพก็จะได้ชัดนะครับ สมมุติว่าเราปรับภาพเป็นที่พอใจแล้ว เราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปใส่ข้อความก่อนนะครับ ซึ่งวิธีใส่ข้อความเพื่อนๆอาจจะแตะพื้นที่ว่าง1ครั้ง หรือจะกดเครื่องหมายชี้กลับแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่งข้อความที่เป็นรูปตัวทีเราจะใส่ข้อความเข้าไปได้ หรือเราจะเลือกเทมเพลตข้อความที่มีด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ สมมุติในตัวอย่างนี้ผมจะใช้แบบค่าดั้งเดิมหรือว่าค่าเริ่มต้นนะครับ ผมก็แตะที่คำว่าใส่ข้อความ และผมก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะย้ายข้อความไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ เมื่อข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะปรับให้เป็นรูปแบบฟอนต์ใหม่ให้ไปที่คำว่าฟอนต์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีฟอนต์เยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้งานนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวที่มันหนาๆหน่อยนะครับ โดยเฉพาะผมใช้เป็นภาษาอังกฤษผมก็จะใช้ตัวค่อนข้างหนาหน่อยเนาะ แบบนี้สมมุตินะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะขยาย แล้วก็เลื่อนตำแหน่งขยาย ขยายไปนะครับ อยากจะให้มาไว้ประมาณส่วนนี้ของร่างกาย เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าข้อความมันยังดูจืดชืดไปหรือว่ายังไม่มีสีสันเราก็สามารถมาที่คำว่าสไตล์ จากนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนสีของข้อความตามที่ต้องการได้ นะครับ อยากให้เป็นสีอะไรก็ปรับตรงนี้เลยนะครับ แล้วกดย่อลง ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการที่จะปรับที่เป็นรูปรุ้งตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีสีมาตรฐานให้เลือกตรงนี้ด้วย จากนั้นด้านล่างจะมีคำว่าค่าทึบแสง อยากจะให้ข้อความเราชัดหรือไม่ชัดก็สามารถปรับตรงนี้นะครับ มันก็จะโปร่งแสงขึ้นมาทันทีเนาะ ถัดมาจะมีคำว่าเส้นขอบตรงนี้อยากจะให้มีเส้นขอบก็สามารถใส่ได้ ความกว้างของเส้นขอบก็ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ สมมุติผมไม่ใช้ผมกดที่ยกเลิกตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วในส่วนของพื้นหลังนะครับ ก็สามารถกำหนดได้ จะเป็นพื้นหลังที่เป็นเหมือนกับว่าเขาเอามาใส่ข้างหลังให้เราอย่างนี้เนาะ อยากจะให้มันทึบแสงอะไรก็สามารถปรับได้นะครับ หรือถ้าไม่ต้องการใช้งานก็กดที่ยกเลิกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเป็นส่วนของเงา อยากจะให้มีเงาเป็นสีอะไรก็สามารถปรับได้ ซึ่งในส่วนของเงานะครับ สามารถปรับความทึบแสง และยังสามารถปรับความเบลอของเงาได้ ตามที่ต้องการนะครับ สามารถชดเชยได้อยากให้อยู่ตำแหน่งไหนอะไรอย่างนี้นะครับอยากจะเงามากเงาน้อยหรือว่าเงาไกลๆอันนี้นะครับ เป็นการชดเชย เสร็จแล้วมุมนะครับ อยากจะให้ไปอยู่ส่วนไหนก็สามารถปรับได้นะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้งานในส่วนเงาก็สามารถกดที่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยนะครับ จากนั้นเราไปเอาภาพมาซ้อนทับนะครับ วิธีการเอาภาพซ้อนทับให้เพื่อนๆกดที่รูปภาพ จากนั้นด้านล่างจะมีคำสั่งคำว่าคัดลอกอยู่ กดเข้าไป1ครั้ง แล้วเราก็เลื่อนนะครับ ให้รูปภาพมันไปซ้อนทับกับภาพเดิม สังเกตว่าจะมีรูป เส้นนะครับ เป็น2เส้นทับกันแบบนี้ก็อยู่ตรงกลางพอดีเนาะ จากนั้นด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า cut out อยู่เป็นรูปคน แล้วก็มีจุดๆแบบนี้ กดไป1ครั้ง เราสามารถเลือกด่วนหรือว่าเลือกด้วยตนเองก็ได้ นะครับ หรือเราจะใช้ AI ในการ เลือกคนนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆสามารถกดดูตัวอย่าง นะครับ ว่าสามารถลบสวยไหม ถ้าโอเคแล้วนะครับ ก็กดที่เครื่องหมายถูกต้อง จากนั้นรูปของเราเนี่ยมันก็จะขยายให้เต็มเฟรม เราก็สามารถที่จะย่อลงนะครับ ย่อให้มันได้สัดส่วนตามต้นฉบับ แล้วก็เลื่อนไปทับ ค่อยๆทำนะครับในส่วนนี้ มันอาจจะยังไม่เป๊ะเราก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆย่อ ค่อยๆขยาย แล้วก็เลื่อนตำแหน่งนะครับ สมมุติว่าโอเคแล้วนะครับ เราก็แตะพื้นที่ว่าง เราก็จะได้ข้อความอยู่หลังคนเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าข้อความนี้นะครับ มันยังไม่สวยหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนก็สามารถแตะที่ข้อความ นะครับ ไปที่คำว่าปรับแก้ ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความใหม่ได้ สมมุติผมจะลบคำว่าสนมออกนะครับ แล้วผมก็จะขยายให้คำว่า ABOUTBOY เนี่ยเต็มไปเลย แบบนี้ แล้วก็เลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการ สมมุติแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็กดย่อลงนะครับ กดเครื่องหมายถูกต้อง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะใส่รูปร่างใส่สติกเกอร์ หรือเพิ่มภาพอื่นๆก็ได้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทำในส่วนของเอาข้อความไปไว้ด้านหลังนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ข้อความไปแบบอื่นที่มันไม่ต้องปรับค่าอีก สามารถแตะที่ข้อความ แล้วเลือกคำว่าคัดลอกนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมา ผมจะเอาคำว่าสนมไปไว้ด้านล่าง ผมอาจใส่ตรงนี้นะครับ ผมก็แตะที่คำว่าปรับแก้ แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า ABOUTBOY เป็นคำว่าสนมแทน แล้วก็เลื่อนไปตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้อง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะส่งออกภาพนี้ มุมบนขวาจะมีคำว่าส่งออกอยู่ กดส่งออกได้เลยครับ เขาก็จะบอกว่าบันทึกลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงาน before กับ after กันเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อเอาข้อความไปไว้ด้านหลังคนหรือว่าหลังตัวเราด้วย CapCut แบบนี้นะครับ นั่นก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับว่า CapCut สามารถที่จะตัดต่อรูปภาพได้ด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปหน้าผมอาจจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเครื่องมือต่างๆในการตกแต่งภาพ และก็ในคลิปถัดๆไปผมอาจจะพาเพื่อนๆทำปกคลิปด้วย CapCut ง่ายๆกันด้วยครับหวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกับหลายๆคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆ ด้วย CapCut แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ